สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาแก๊งแสบมาเดินเล่นนะคะ พาพี่แก๊งแสบอย่างพี่โก้ พี่โก้ก็ชอบมาเดิน ลงสวนแล้วก็มาดูนกค่ะ เขามาจับนกเล่น มาจ้องนก มาดูปลาที่ ที่คลองน้ำนะคะ อันนี้คือสวนริบบิ้นชาลีของเราค่ะ พี่โก้ก็ชอบมาดูตรงนี้ตลอดเลย พี่โก้ พี่โก้ชอบดูนก มาจ้องนก แล้วก็จะมีปลาด้วยนะคะ มีปลา มีนก นั่งชมวิวไปเนาะพี่โก้เนาะ อยู่ที่สวนของเรานี่แหละ ดูหางสะบัดไปมาเลย ถ้าจะมีความสุขน่าดู สวนของเราก็จะมีพริกมีใบกะเพราด้วยนะคะ เม็ดพริกดกมาก แต่พี่โก้นี่จ้องนานแล้วนะลูก พี่โก้ก็จ้องจ้องนานแล้ว สวนริบบิ้นชาลีค่ะ มีชาลีสีทองแล้วก็สีชมพูนะคะ กำลังสวยเลยค่ะ กำลังสวยเลยเนาะ กำลังออกแบบออกสีโทนสีออกมาเลยค่ะ อ่า พี่โก้ยังนั่งอยู่เหมือนเดิม จ้องนกก่อน มีนกแล้วก็มีปลาที่พี่โก้มาจ้องอยู่ทุกวันนะคะ วันนี้ฝนไม่ตก พี่โก้ก็ชอบมาเดินเล่นค่ะ อืม น่ารักเนอะ ดูนั่งนั่งนั่งมองมองครับพี่โก้ นี่ น้องไข่มุก น้องไข่มุกลงมา ลงมาหาพี่โก้ละ น้องไข่มุกจะไปไหนอะลูก จะเดินเข้าไปไหนนะ พี่โก้ พี่โก้เริ่มดื้อแล้วนะ พี่โก้หาอะไร ไข่มุกมุดเข้าไปทำไมอะลูก ออกมาเลย ออกมา ออกมาก่อนเร็ว อย่าเข้าไปในต้นไม้ลูก พี่โก้ไม่น่ารักแล้วน่ะ พรมน้ำมนต์ละ พี่โก้พรมน้ำมนต์อีกละ พี่โก้ ไปละ ไปละ ไข่มุกไปละ เดินดิ้ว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 ไปละโนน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  ไข่มุกจะไปไหนลูก มากลับมาก่อนเร็ว ไข่มุก จะไปไหน หืม ไม่ไปนะ ไม่ไปไกลนะลูก ไม่ไปไกลนะคะ นี่พี่โก้มาถึงตรงนี้เอาอีกละ นั่นต้นกะเพราแม่นะพี่โก้นะ ต้นกะเพรานะลูกนะ ไปเที่ยวกันต่อไปลูกไปเดินต่อเลย